สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Txy fishing teem เหมือนเช่นเคยครับผม พบกับผมน้าต๋อยครับ วันนี้ก็มาเปิดหมายใหม่เหมือนเช่นเคยครับผม คลองขุดใหม่ลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีครับผม น่าจะใช่นะครับผม คลองนี้ครับผม จุดใหม่หมายใหม่ครับผม มาชมกันว่าหมายนี้จะมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่าครับผม มีแต้มมากน้อยเพียงใดครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับผม ก็ติดถนนครับหมายนี้ครับผม โอเคครับ มาลุ้นมาชมกันเลยครับว่าจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดครับผม เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆบ้านๆช่องนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปลุ้นไปชมกันเลยครับผม
สั่นจะหลุด
กินไหม เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย ช่วยหน่อยดิ
นี่ค่ะ
ขยงใหญ่
ไซส์บ้ามๆเลย
สุดยอดเลยครับผม มันหมานแล้วครับ โอเคครับผม ตามชมตามลุ้นกันต่อครับผม ท่านผู้ชม เจอวัดอีกแล้วครับผม ปลาอะไรครับ โอเคครับผม เฮ้ย กินแล้ว <laughs> ไหน เดี๋ยวเอาเข้ามาใกล้เลย โอเคครับผม เป็นปลาตะเพียนครับผม ไซส์งามๆครับผม หมานอีกแล้วครับ เราชมเราลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันครับ ปลาอะไรครับผม โดนไหม อุ้ย ขยงใหญ่อีกแล้ว โอ้โห
นี่ค่ะ
สุดยอดเลยครับผม แหยงไซส์สวยๆเลยครับผม มันหมานครับ โอเค ลุ้นกันต่อครับผม
อุ้ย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 
เอาอีกแล้วครับผมกินอีกแล้วครับ ได้ไหมได้ไหม หนักไหม
ได้ค่ะ
โอ้ปลาขยงอีกแล้วครับผมตัวยังใหญ่ครับ หมายนี้ขยงไซส์สวยเลยครับผม โอเคครับผม
นี่ค่ะ
ตัวยังใหญ่เลยครับผม โอเคมันหมานครับ <laughs> มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับหมายนี้ ขยงครับผม
อู้ดิ้นแรงมากเลยค่ะ
โอเคครับผมรอชมรอลุ้นกันต่อครับผม มันหมานแล้วครับ
ไปค่ะ
แต้มแล้วครับผมขยงไซส์สวยๆครับผม หมานครับ หมานตะขยงครับวันนี้ มาอีกตัวแล้วครับผม สุดยอดเลยครับผมมันหมานครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆใหม่แล้วครับผม เหมือนฝนจะตกครับผม ก็มีตกมานิดๆแล้วครับผม ปลาก็กินห่างๆครับผมเงียบครับสำหรับ หมายนี้ครับผม โอเคครับผมตามชมตามลุ้นกันต่อครับ มีปลามาด้วย
มีปลาด้วยอ่ะขยันตกไปอ่ะ
ปลามาแล้วครับผม ได้มีอีกแต้มแล้วครับผมเป็นปลากระมังครับผม โอเคครับผมลุ้นกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเบ็ดกลับบ้าน แล้วครับผม ปลาในวันนี้ก็ถือว่า เงียบเงียบจัดเลยครับผม ก็ได้มานิดหน่อยครับผมสำหรับหมายนี้ครับผม โอเคครับ
แล้วก็ได้ปลาขยง
ก่อนจะไปเก็บเบ็ดก็ให้ชมผลงานปลารวมของเราวันนี้เลยนะครับผมว่ามีแต้มมากน้อยเพียงใดครับผม
แล้วก็ได้ปลาขยงตัวใหญ่ด้วยค่ะ
โอเคครับผมชมผลงานปลารวมของเราวันนี้เลยครับ นี่ครับผม
นี่ปลาขยงตัวใหญ่
ก็ได้ไม่เยอะครับประมาณ10แต้มครับผม
11 แต้มค่ะ
ขยงตัวสวยๆเลยครับผม ไซส์นี้ถ้ากินจัดนี่แจ๋วเลยครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจากลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆบ้านๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอเคครับ
แล้ว ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ
โอเคครับผม นี่ครับ เก็บเบ็ดหมุนขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมสภาพหมายที่เราตกวันนี้ครับผม คลองขุดใหม่ลาดหลุมแก้วครับผม เลยวัดเจดีย์หอยมาประมาณกิโลกว่าๆครับผมสำหรับหมายนี้ครับผม